โอเค ก็เหลือฟูกะคนเดียว ในเรื่องของฟูกะนะฮะ ในเรื่องของฟูกะคือหลังจากที่ที่หายไปตรงนี้ใช่ไหม ฟูฟูกะหลังจากที่โดนยิงในบทที่แปดบทที่เก้าเนี่ย ช่วงนี้จะโดนยิงไปหนึ่ง หนึ่งครั้งโดนออโตะฆ่าออโตะยิงหัวเต็มๆนะ นั้นบอกในเนื้อเรื่องยี่สิบแล้วนะยิงหัวเข้าไปเต็มๆแล้วก็เก็บศพกลับไปไปพักรักษาตัว แล้วก็ฟื้นฟูสมรรถภาพนะฮะทางร่างกายขึ้นมาให้เหมือนเดิม เพราะออโตะรู้อยู่แล้วว่าฟูกะไม่ตาย เพราะว่าตามฉายานะเอ่อออโตะก่อนหน้านี้มันจะมีข้อมูลตรงส่วนหนึ่งที่ออโตะจะรู้อยู่แล้วว่าฟูกะเป็นอมตะก็คือช่วงนี้ผู้ เอ่อผู้ถูกลืมเลือนนะฮะจะเป็นช่วงนี้ที่จะพูดประวัติเกี่ยวกับ ฟูกะอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็ออโตะจะมาดูความทรงจำในอดีตของฟูกะเพราะว่าในอารยธรรมเก่าที่ดรเมย์ทิ้งเอาไว้อะมันมี keyword หรือมีอุปกรณ์อะไรบางอย่างที่ดรเมย์ทิ้งเอาไว้ให้คุณให้คนรุ่นหลัง คือฟูกะไม่ไม่ได้รับอุปกรณ์พวกนี้มาจะได้รับแค่ขนนกมาแต่ว่าคนอื่นอ่ะจะถูกทิ้งเอาไว้อย่างนูวาหรือฟูสึจะถูกทิ้งเอาไว้ให้ก็คือมีภารกิจอื่นแต่ฟูกะมีแค่ภารกิจเดียวก็คืออยู่ต่อไปเรื่อยๆเพื่อสืบสืบทอดเจตนารมณ์บางอย่างเอาไว้เฉยๆไม่ได้ไม่ได้ทิ้งเอาไว้ให้อย่างเป็นชิ้นเป็นอันหรืออะไรแค่ทิ้งขนนกไว้ให้ควบคุมตัวเองก็พอครับแต่มีนูนูวากับ ฟูสึที่ดรเมย์ทิ้งเอาไว้ให้เพราะงั้นช่วงนี้ออโต้จะเป็นช่วงที่ตามหาของจะถูกเล่าอยู่ในนี้ว่าออโต้จะมาตามหาข้อมูลบางอย่างที่ดรเมย์ทิ้งเอาไว้เป็นของชิ้นหนึ่งที่จะต้องเอาไปใช้ในโปรเจกต์ของออโต้มันจะถูกเล่าอยู่ช่วงนี้เพราะงั้นหมายความว่าออโต้รู้อยู่แล้วว่าฟูกะไม่ตายเพราะว่าจากการไล่ดูอดีตอ่ะมันจะมีช่วงอดีตช่วงหนึ่งที่ฟูกะโดนฆ่ามาแล้วเราก็รู้แล้วโอเคฟูกะไม่ตายก็เลยไปเก็บรักษาตัวอยู่ในซิกซิลแต่ว่าถ้าถามว่าไอ้แล้วออโต้กับฟูกะทำไมฟูกะถึงเข้าร่วมกับฝั่งซิกซิลหรืออะไรเงี้ยมีเหตุการณ์อะไรไงนี้ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลนะฮะยังไม่ยังไม่ได้เปิดเผยว่าเปลี่ยนผันตัวจากท่านเซียนมาเป็นบาคิดี้ให้ฝั่งซิกซิลได้ยังไงยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลนะครับ โอเคก็จะเป็นช่วงนั้นเนาะ อันนี้ก็คือช่วงนั้นก็คือหลังจากโดนยิงปุ๊บก็โดนออโตเก็บเข้าแคปซูลรักษารักษาตัวอยู่หกเดือน นะหกเดือนแล้วก็เกิดอีเวนท์ที่ยี่สิบ ก็คือ gap ช่วงเนี้ย มันจะห่างกันหกเดือน ช่วงเนี้ยอีเวนต์ตรงเนี้ยห่างกันหกเดือนอีเวนต์จากท่านก๊อตมาตรงเนี้ยห่างสามเดือน อีเวนต์ตรงช่วงนี้ภารกิจค่อนข้างต่อเนื่องแต่คิดว่าน่าจะห่างกันประมาณเดือนถึงสองเดือนแล้วก็อีเวนต์ตรงเนี้ยจะห่างสามเดือนนะครับจากอีเวนต์ท่านก๊อตถ้านับอีเวนต์ก๊อตเคียน่าเป็นหลักนะจะห่างประมาณหกเดือน นะประมาณหกเดือนก็คือข้ามปีแล้วตอนนี้อีเวนต์ก็อยู่ปีสองพันสิบสี่นะครับ โอเคไปต่อ อ่าพอหลังจากเก็บอ่ะอันนั้นเนื้อเรื่องฟูกะก็จะจบตรงนั้นคือเรารู้รู้แค่ตรงนั้นใช่ไหมแล้วก็มาโผล่อีกทีตรงนี้ เนื้อเรื่องของฟูกะตอนนี้ที่ที่ในตัวเกมเล่าให้ให้เรารู้นะฮะจะเป็นพูดถึงอดีตเขาสามไทม์ไลน์หลักๆไทม์ไลน์แรกคือไทม์ไลน์ก่อนที่ฟูกะจะเป็นนักรบฟิวชั่นไทม์ไลน์สองคือช่วงสุดท้ายของอารยธรรมแห่งนักรบฟิวชั่นก็คือช่วงสุดท้ายของแผนการของดรเมย์ที่จะต้องสละอารยธรรมเก่าแล้วขึ้นอารยธรรมใหม่ นะครับจะช่วงที่สองช่วงที่สามคือช่วงที่หลังจากอารยธรรมเก่าแล้วเป็นช่วงปมของฟูกะเกี่ยวกับนูวาเกี่ยวกับท่านเซียนเกี่ยวกับตัวดำจะอยู่ในช็อตที่สาม ก็คือมันจะมีสามสามช่วงช่วงที่เกี่ยวข้องกับร่างดำที่สุดจะอยู่ในช่วงที่สาม ก็คือเนื้อ movie ส่วนที่สามมันจะมีสามส่วน อ่ะหลังจากที่ฟูกะตื่นมาก็ไปอัดออโต้ใช่ไหม เอ่อไปอัดออโต้เรียบร้อยตุ๊บตับตุ๊บตับเสร็จแล้วก็ออกมาแล้วก็ไปตีกับเควินไปตีกับโบเนียไปตีนู่นนี่นี่นั่นนะฮะใช่ไหมอันนี้คือจบไปตรงนั้นนะฮะเราเห็นใน ซี จี แล้วแอดจะไม่ค่อยพูดเยอะนะตรงไหนที่เราเห็นแล้ว นะครับแล้วก็เราแต่ช่วงนี้เราจะมารู้เรื่องเกี่ยวกับฟูกะว่าช่วงก่อนที่การล่มสลายเกิดขึ้นอ่ะมันจะมีอะไรอันนี้ขอสรุปรวมของจีนไปเลยเพราะแอดเล่นของจีนมาแล้วนะฮะในช่วงแรกที่เป็นช่วงของก่อนที่จะเข้าสู่นักรบวาคิลี่ ฟุกะก็คืออยู่ในครอบครัว วรยุทธ์ แห่งหนึ่งแล้วกันแล้วก็ได้ย้ายเข้ามาที่โรงเรียนขนาดใหญ่ภายในเมือง พอย้ายเข้ามาเรียนก็เจอกับเพื่อนคนหนึ่งนะครับเพื่อนคนนั้น คืออ่าถ้าใจถ้าใจนี่ก็คือถ้าถ้าจะให้เป็นรูปนะ นี่ จะใช้โมเดลนี้แต่ว่าไม่ได้บอกชื่อไม่ได้บอกชื่อว่าโคโคเรียนะ <laughs> ไอ คาร์ลอนะไม่ใช่ไม่ได้ใช้ชื่อนี้แต่ใช้โมเดลตัวนี้ใช้ใช้โมเดลอันนี้นะ อ่ะจะเป็นเพื่อนของฟูกะในอดีต อ่ะ แล้วก็อยู่กันไปอยู่กันมา พอ พอหกเดือนหลังจากอีเวนต์ตรงช่วงนั้นอ่ะคือเข้าไปโรงเรียนเรียนหกเดือนแล้วก็ออกจะกลับบ้าน จะกลับบ้านไปไปเยี่ยมคุณพ่ออะไรเงี้ยก็คือกลับบ้านไปที่โรงฝึกตัวเองเกิดการล่มสลายครั้งที่สามขึ้นในอารยธรรมเก่า แล้วฟูกะก็เริ่มเข้ามีส่วนพัวพันเกี่ยวกับการห้องการล่มสลายก็คือตั้งแต่ช่วงนั้นมาเป็นต้นมา ไม่รู้เวลาที่แน่ชัดว่าจาก การล่มสลายครั้งที่สามไปถึงการล่มสลายครั้งที่สิบสองที่โผล่ในช่วงที่ของอารยธรรมโบราณแผนสุดท้ายของเมย์ของพี่เมย์ มันห่างกันเท่าไหร่หรืออะไรยังไงนะครับไม่ไม่มีการพูดถึง แต่ว่าจะมีแก็บอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งช่วงนั้นแอดไม่รู้ว่ารายละเอียดอะไรยังไงนะ อันนั้นต้องไปอ่านต้องไปอ่าน side story เสริมกันเองนะครับอ่ะพอพอช่วงนั้นเสร็จปุ๊บอ่าตัวตัวเพื่อนผู้หญิงคนนั้นแล้วกันเพื่อนผู้หญิงของฟูกะคนนั้นก็จะสอนฟูกะเกี่ยวกับการใช้ชีวิตการเล่นเกมที่ฟูกะติดเกมเพราะว่าคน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 นี้แหละเดี๋ยวมันจะมีบอกในส่วนส่วนที่สองว่าเอ้ยไปเล่นเกมด้วยกันอะไรเงี้ยจะจะมีบอกอยู่ อ่าอันนี้ก็จะเป็นช่วงใสสดใสนะครับของฟูกะไม่มีอะไร ช่วงที่สองจะเป็นช่วงอารยธรรมสุดท้ายของฟูกะเป็นช่วงการล่มสลายนะครับก็คือหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นอ่ะ ก็ฟูกะก็อยากรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เข้าร่วมกับหน่วยนี้โดยที่ไม่ไม่รู้เงื่อนไขรายละเอียดนะว่าเข้าร่วมอะไรยังไงมีเงื่อนไขอะไรยังไงแล้วก็เข้าร่วมกับ โปรเจกต์ทหารฟิวชั่นหรือวาคิลี่ฟิวชั่นนะฮะที่เป็นของดรเมย์แล้วก็กลายเป็นฟินิกซ์ เพลิงอมตะก็คือฟินิกซ์เพลิงอมตะฉายาของฟูกะเขานะครับแล้วก็สู้กันไปเรื่อยๆจนถึงอะไรเรียกอะไรนะผู้กุมกฎที่สิบสองของอารยธรรมโบราณนะฮะ เนื้อเรื่องตรงช่วงนี้มันจะไปเล่าทับกับเนื้อเรื่องของ ตรงช่วงช่วงนี้บทที่สิบสองมันจะมีเล่าซ้ำกันอยู่ มันจะมีไปเล่าซ้ำอยู่ช่วงหนึ่งตรงแถวๆนี้ เนี่ยมันจะไปซ้ำกับตรงนี้ คือถ้าใครจะไปอ่านรายละเอียดไปอ่านตรงนี้ได้มันจะซ้ำกันนะครับ จะไปเล่าซ้ำกับในเรื่องบทที่สิบสองก็คือหลังจากเอ่อผู้กำกับที่สิบสองเกิดขึ้นมาก็คือในตอนนั้นสถานการณ์โดยภาพรวมของอารยธรรมโบราณก็คือเหลือเมืองใหญ่ขนาดใหญ่สามเมืองเหลือวาคารีที่อยู่หน่วยรบแนวหน้าที่เป็นกำลังหลักอยู่สามคน มีเควินฟุกะแล้วก็ซากุระสามคน ผู้คุมกฎที่สิบสองคือน้องสาวของซากุระเอ่อซากุระน้ำแข็งอ่ะจะมีน้องน้องสาวอยู่ผู้คุมกฎที่สิบสองคือคนนั้นแล้วก็เข้าไปเป็นไวรัสมั้งรู้สึกจะเป็น herrscher แห่งการแพร่กระจายหรือไวรัสอะไรสักอย่างเนี่ยจำจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้ นะครับแล้วก็ไปทำลายปล่อยขีปนาวุธยิงเมืองทั้งสามเมืองทิ้งเละเทะไปหมดก็คือตอนนี้ฝ่ายตอนในในอีเวนต์ในตอนนั้นคือฝ่ายพี่เมย์แพ้แล้วแพ้แล้วเรียบร้อย ก็คืออ่าพอหลังจากอีเวนต์ช่วงนั้นก็ก็มานั่งปรับทุกข์สุขดิบอะไรกับเควินอยู่สักพักหนึ่ง แล้วก็เควินก็ดำเนินแผนการต่อไปก็คือขึ้นไปดวงจันทร์แล้วก็ให้ฟูกะเข้าแคปซูล แล้วก็บอกว่าฟูกะจะต้องนอนอยู่เนี้ยหนึ่งหมื่นปีหลังจากนั้นตื่นขึ้นมาพร้อมกับนูวากับฟูสึก็คือเป็นเนื้อเรื่องส่วนที่สาม ส่วนเควินไม่ไม่รู้ว่าเข้าแคปซูลหรืออะไรยังไงก็แค่ อัดฟูกะเข้าแคปซูลแล้วก็จบไปก็ไม่รู้เรื่องของเควินอีกเลยตอนนั้นก็จะตัดจบแค่ตรงนั้นแล้วก็มาเรื่องนูวากับฟูสึใช่ไหมฟูสึที่หลังจากตื่นขึ้นมา หนึ่งหมื่น ปี ก็หลังจากนั้นคือนูวากับฟูสึได้รับหน้าที่ก็คือนำขนนกกุญแจขนนกอ่ะคุณจำไม่ได้กุญแจที่แปดหรือที่สองนี่แหละเอามาให้ฟูกะเพื่อดึงดึงความทรงจำของตัวเองออกมาเพราะไม่งั้นฟูกะจะตายเพราะว่าความทรงจำของตัวเองมันล้นแล้วทำให้เออ เขาเรียกอะไรนะกลายเป็นกลายเป็นบ้าหรือบ้าคลั่งไปเลยถ้าถ้าไม่จัดการกับความทรงจำของตัวเอง ก็คือเอาขนนกมาให้แล้วก็ให้ฟูกะจัดการกับความทรงจำของตัวเองซะ หน้าที่ของนูวาเกี่ยวกับฟูกะคือมีแค่นั้น แล้วก็วางเอ่อนูวาก็รู้สึกสงสารฟูกะมันก็เลยสร้างตัว อีฟ ขึ้นมาให้ตัวหนึ่ง ก็คือจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้สร้างขึ้นมาให้ตัวหนึ่งให้อยู่กับฟูกะไปอีก สองพัน ปีนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็แบตหมด แล้วก็หายไป ส่วนตัวเนี้ยเนื้อเรื่องของไอ้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยอยู่กับ ออตโตตัวเนี้ยยังถูกเก็บรักษาอยู่กับออตโตออตโตเก็บไว้ จะถูกเล่าถึงแต่ว่าไม่ได้บอกชื่อชัดๆแต่ถูกเล่าถึงอยู่ แล้วก็หลังจากนั้นนูวาก็จะมีภารกิจอีกภารกิจหนึ่งคือไป เอ่อเก็บ ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับดอกเตอร์เมย์ให้กับคนรุ่นหลังเพื่อในใช้ในการต่อกรเพราะว่าดอกเตอร์เมย์รู้อยู่แล้วว่าในอนาคตหรืออะไรที่ทำให้เกิดขึ้นมาใหม่มันต้องเกิดการล่มสลายขึ้นมาอีกครั้งแต่ไม่รู้เวลาที่แน่ชัดเพราะงั้นฟูกะจะต้องเป็นคนที่สืบสืบทอดว่าไอ้ตัวเนี้ยยังอยู่และอยู่ที่ไหนส่วนนูวากับฟูเสือจะเป็นคนที่เอาไปเก็บว่าเอาไปเก็บไว้ที่ไหนเพราะงั้นฟูกะจะเป็น keyword ในการถ่ายทอดอารยธรรมโบราณมาซึ่งเควินน่ะจะเป็นการถ่ายทอดโดยตรงก็คือข้ามข้ามมิติมาเลยแต่ของฟูกะจะตามกาลเวลานะฮะจะจะไม่เหมือนกันนะ สองคนนี้จะไม่เหมือนกัน เพราะเควินทำแผนของตัวเองแต่ว่าฟูกะนี่ทำตามแผนของดอกเตอร์เมย์โดยที่อาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำอ่ะพอหลังจากถ่ายทอดเสร็จก็จะไปโผล่ในเรื่องของฟูกะที่ออโต้ไปดูอดีตของฟูกะใช่ไหมจะไปโผล่จุดช่วงนั้นก็คือไปดูอดีตไปเอาข้อมูลมา จำชิ้นส่วนไม่ได้ว่าไปเอาอะไรวะจำไม่ได้ไปลองดูอีกทีนะพอดีลืมไม่ได้เล่นตรงนั้นนานแหละ อ่ะอันนี้คือจบตรงนั้นนะฮะแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องส่วนที่สามก็คือส่วนที่ส่วนที่สองก็คือจะเล่าตรงนั้นก็คือจบตรงนั้นนะฮะส่วนที่สามของเรื่องนูวานะฮะจะเป็นการพูดถึงเกี่ยวกับท่านเซียนมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ท่านเซียนจะออกไปพร้อมกับศิษย์เซียนอยู่อ่ะ ที่เป็นศิษย์ที่เราจะเจออยู่ในเนื้อเรื่องตรงเนี้ยที่จะเจอออกไปข้างนอกเพื่อไปที่เมืองเมืองหนึ่งที่บูชา การล่มสลายอยู่ ฟูกะก็เลยไปฆ่าล้างบางเมืองนั้นทิ้งซะเพราะว่าในในจากนั้นอาจจะมีวาคิลี่ เขาเรียกอะไรนะผู้พิทักษ์ในอดีตที่โผล่ขึ้นมาพร้อมกับนูวาโผล่ขึ้นไปด้วยแล้วไปช่วยเมืองเมืองนั้นเอาไว้ จะเป็นตัวละคร จะมีตัวนี้ ตัวนี้ อ่านชื่อยากแต่ตัวเนี้ย จะเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็จะมีตัวนี้เกี่ยวข้องด้วย ตัวนี้เกี่ยวข้องกับฟูกะโดยตรงเนาะแล้วก็ตัวนี้ สะมันจะมี สามสี่ คนน่ะที่เกี่ยวข้องด้วยเกี่ยวข้องกับเมืองเมืองนั้น แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะไปถูกเล่าอีกทีนึงมันเนื้อเรื่องมันจะวนอย่างนี้นะ ถูกเล่าอีกทีนึงตอนเนื้อเรื่องพงศาวดารในช่วงสองเนื้อเรื่องแรกของ บทชวนหยวนจะไปถูกเล่าตรงนี้ ถูกเล่าโดยอ้อมๆตรงนี้ ในภารกิจชวนหยวนจะถูกเล่าถึง แต่ว่าไม่ไม่หมด นะครับพอหลังจากเราไปที่หมู่บ้านท่านเซียนไปที่หมู่บ้านนั้นแล้วก็หมู่บ้านก็ยังบูชาแท่นอะไรของเขาอ่ะ ฟูกะไม่พอใจก็เลยฆ่าทิ้งแม่งหมดเลยแล้วก็เก็บ เด็กกลับมาเพราะว่าฟูกะบอกว่าไอ้แท่นนั้นอ่ะมันจะมีพลังงานแห่งการล่มสลายอยู่ซึ่งถ้าถ้าคนเข้าไปใกล้ๆมากๆอ่ะมันจะถูกการล่มสลายกลืนกินแล้วกลายเป็นปีศาจฟูกะไม่ต้องการแบบนั้นก็เลยบอกให้ชาวบ้านอ่ะไม่อยากเข้าใกล้แต่ว่าก็ยังมีคนที่ฝ่าฝืนเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ไปบูชานู่นนี่นั่นอะไรของเขาอ่ะก็เลยฆ่าทิ้งแม่งหมดเลย แล้วก็เก็บเด็กกลับมาเพราะว่าพอฆ่าพ่อแม่ทิ้งใช่ไหมก็จะเหลือเอ่อก็จะมีเด็กหรือลูกหลานอ่ะก็เก็บกลับมาเป็นศิษย์ พอเก็บกลับมาดันมีศิษย์คนหนึ่งอ่ะถูกการล่มสลายอ่ะเข้าครอบงำใกล้จะกลายร่างฟูกะก็เลย คิดว่าเดี๋ยวถ้าถึงวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ จะฆ่าทิ้งเพราะว่าไม่งั้นจะกลายเป็นการล่มสลายและกลายเป็นผู้คุมกฎอาจจะกลายเป็นผู้คุมกฎได้ซึ่งมันไม่ใช่ผลดีต่ออารยธรรมมนุษย์ก็เลยจะฆ่าทิ้งแต่ลูกศิษย์คนอื่นๆที่ฝึกกับฟูกะไม่เห็นด้วยก็เลยจะไปฆ่าฟูกะทิ้ง แต่เริ่มแผนการเสร็จสับปุ๊บอ่ะฟูกะก็จะเตรียมไปฆ่าแต่โดนลูกศิษย์ชิงฆ่าก่อน ชิงฆ่าฟูกะทิ้งก่อนแล้วก็ไอเด็กคนนั้นอ่ะเด็กที่ถูกการล่มสลายเข้าเข้าครอบงำก็ยังอยู่ต่อ หลังจากนั้นยี่สิบปีฟูกะฟื้นขึ้นมาใช้เวลาฟื้นหลังจากการโดนฆ่าครั้งหนึ่งก็คือยี่สิบปียี่สิบปีฟูกะฟื้นขึ้นมาแล้วก็มาไล่ฆ่าลูกศิษย์ตัวเองอ่ะทิ้งหมดเลย ทิ้งหมดทุกคนนะ จะไล่ฆ่าทิ้งหมดเลย รวมถึงเหรียญชนอยู่ด้วยมั้งรู้สึกจะโดนฆ่าแต่ตอนเนี้ยตอนที่เราเล่นอยู่ตอนเนี้ยมันจะยังไม่บอกว่าโดนฆ่าแค่บอกว่าเป็นศิษย์เล็กคนเล็กสุดมันจะไปบอกในเรื่องบทที่สามว่า ตาย แล้วก็จบตรงนั้นเนื้อเรื่องบทดำของเนื้อเรื่องตรงเนี้ยจะจบตรงนั้นคือเราจะรู้แค่นี้เรายังไม่รู้ว่าร่างดำคือใครอะไรยังไงยังไม่รู้รายละเอียดมากกว่านี้จะรู้แค่ตรงนี้แล้วก็ตัดจบ รอบทต่อไป นะครับแค่นี้ ตอนนี้คือเนื้อเรื่องทั้งหมดมีเท่านี้ นะไทม์ไลน์ของแต่ละฝั่งพันของแต่ละองค์แต่ละองค์กรอะไรอย่างเงี้ยจะจะตามนี้นะครับ โอเค เนาะ โอเคนะครับใครสงสัยอะไรไงสอบถามกับแอดได้นะครับสามารถพูดคุยคอมเมนต์เข้ามาได้ทาง Gez MotorTH Thailand หรือไม่ก็ทาง Mihoyo Fan Group นะครับมีสองช่องทางโอเคแอดขอตัดวิดีโอเท่านี้จ้ะ
穿星辰。